ฉันเห็นกับตาว่า เธอตายแล้ว ทำไมตอนนี้เธอไม่เป็นอะไรเลย อิงชาน เธอเชื่อฉันไหมว่าบนโลกนี้มีคนตายแล้วฟื้นได้ เธอพูดอะไร ฉันคิดว่าเซียวเซียวตายแล้วฟื้น ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ทำไมอิงชานรู้ว่าเซียวเซียวตายแล้วฟื้น หลัวเชน ฉันไม่พูดแต่ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรนะ เธอควรจะรู้ไว้นะ ว่าฉันไม่ต้องการให้เซียวเซียวเข้าใกล้ฉัน ฉันเลยตัดสินใจคบกับเธอ ถ้าหากเธอกล้าทำร้ายเซียวเซียวอีก ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ดูจากสีหน้าแววตาของอิงชาน อิงชานท่าทางจะจริงจังมาก คฤหาสน์หนานจิงเฟิง หนานจิงเฟิงเป็นยังไงบ้าง ถ้าเฟิงไม่ชุบชีวิตให้เธอ แล้วเขาจะเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเขาเป็นอะไรไปฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ หนานจิงเฟิงเป็นแบบนี้เพราะชุบชีวิตเรางั้นเหรอ การชุบชีวิตสำคัญกับหนานจิงเฟิงมากเลยเหรอ สำคัญ การชุบชีวิตมันคือชีวิตของปีศาจ ในชนเผ่าปีศาจมีเพียงแต่คนที่เป็นราชวงศ์ถึงจะมีพลังชุบชีวิตได้ คนที่มีพลังเป็นอมตะ แต่เขาเอาชีวิตให้เธอแล้ว ร่างของเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นคนธรรมดา ฉันไม่อยากคิดเลยว่าต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าฉันเอาชีวิตให้เขา เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม มอง <laughs> เธอคิดว่าแลกชีวิตได้เหรอ ถ้าเธอแลกชีวิต เธอก็จะตาย เฟิงเลือกทำแบบนี้เพราะไม่อยากให้เธอตาย เธอคิดว่าเขาจะยอมเหรอ งั้นฉันควรจะทำยังไง ก็คงต้องรอให้ถึงวันพระจันทร์เต็มดวง หมายความว่ายังไง ตระกูลหนานเป็นตระกูลที่สูงส่งของเผ่าปีศาจ เขาฝ่าฝืนกฎของเผ่าจะต้องถูกคำสาป ในทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะได้รับความเจ็บปวดและถูกลบความทรงจำ อ๋อ วันนั้นฉันก็เกือบโดนฆ่า มา จะพูดไปวันพระจันทร์เต็มดวงคราวก่อน เธอช่วยเขาไว้ครั้งนี้ เธอก็ต้องดูแลเขา วางใจเถอะ ถึงคุณไม่พูด ฉันก็จะดูแลเขาอยู่ดี กึง เมื่อกี้เหลิงถิงบอกว่าฉันเคยช่วยเขาไว้ ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย มับ หนานจิงเฟิน ปล่อย ปล่อยนะ ฉันเซียวเซียวไง จำฉันไม่ได้เหรอ แคกแคกหายใจไม่ออก หลับให้สบายเถอะสาวน้อย ไม่ อย่านะ ปล่อย ตุบปึง แคกแคก นางจิงเฟิน นางจิงเฟิน นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม นายฟื้นแล้ว ลืมตา อุ๊บ เว่ยเอ๋อ คฤหาสน์หนานจิงเฟิน เว่ยเอ๋อ ในฝันเหมือนมีคนเรียกว่าเว่ยเอ๋อ แปลกจัง ทำไมในฝันฉันมีชื่อนี้ล่ะ ฟื้นแล้ว <laughs> เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันจะเป็นอะไรได้ไง เธอต่างหาก ปากไปโดนอะไรมา สงสัยเรื่องเมื่อคืน นายคงจำอะไรไม่ได้ ตอนนี้นายคงไม่เป็นอะไรมากแล้วแหละ บริษัทยุนเฟิน นี่เธอ ตะกี้ฉันเห็นผู้ช่วยคนใหม่มาทำงานกับท่านประธานด้วยแหละ สงสัยข่าวลือที่ว่าจะเป็นจริง ยังจะถามอีกเหรอ ดูสิ ดูปากเธอสิ สงสัยเมื่อคืนรุนแรงไปหน่อย อ้อ สงสัยช่วงนี้ท่านประธานเข้ามาบริษัทบ่อยๆก็เพราะแบบนี้นี่เอง อิน คุณยูนจะไปประชุมเหรอคะ อืม อ๋อใช่ พี่อิงชาน ฉันได้ยินมาว่าเซียวเซียวกับท่านประธานกำลังคบกัน ไม่เกี่ยวกับฉัน ก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้เซียวเซียวเป็นผู้ช่วยท่านประธาน ฉันคิดว่าเขาจะดูแลเซียวเซียวเป็นอย่างดี ท่านประธานโอเคไหมคะ เอาน้ำสักหน่อยไหม เป็นห่วง ท่านประธานยูน ท่านประธานคุณยูนผู้จัดการนาน วันนี้ผมจะมาเสนอผลงานชิ้นใหม่ที่ทางเราออกแบบเพิ่งสำเร็จ นั่นก็คือเครื่องเล่นเกมความรู้สึก เมื่อคืนหนานจิงเฟินชุบชีวิตฉันขึ้นมา ตั้งแต่อยู่บนรถเขาก็ไอตลอด ตอนนี้สีหน้าก็ไม่ดีนัก ดูท่าการชุบชีวิตสำคัญต่อเขามากจริงๆ รู้สึกผิด กำแน่น ผมเชื่อว่าเครื่องเล่นชิ้นนี้จะนำประโยชน์ผลกำไรให้บริษัทเราเป็นอันมาก ท่านประธานครับ คิดว่ายังไงครับ เจ็บปวด สวยแล้ว หนานจิงเฟินกำลังจะแปลงร่าง เฟิง นายเป็นอะไรไม่สบายเหรอ ฉัน อึก ขอโทษค่ะ ฉันอยากสะอึก สงสัยอยากดื่มน้ำ ยืนไม่ตรง เฮ้ย นี่มันผลงานรุ่นใหม่ของเรา เธอรู้ไหมว่าต้องใช้เวลาทำตั้งครึ่งเดือนเชียวนะ กว่าจะได้ของชิ้นนี้มา ตอนนี้เธอทำมันแตกหมดแล้ว ขอโทษค่ะ ขอโทษแล้วได้อะไร เธอรู้ไหมว่าเธอทำให้บริษัทของเราเสียหายไปเท่าไหร่ ท่านประธาน ท่านประธานล่ะ ไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ฉันไม่สน ยังไงเธอต้องลาออกเพื่อรับผิดชอบกับเรื่องนี้ ฮะ ก็แค่โดนไล่ออกทำขนาดนี้ควรแจ้งตำรวจจับด้วยซ้ำใช่ไหม พอแล้วหุบปากซะ เรื่องนี้ฉันกับประธานหนานจะเป็นคนจัดการเอง เลิกประชุม ก๊อกก๊อก คุณเหลิน หนานจิงเฟินเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ฉันเพิ่งรู้นะ เนี่ยว่าเธอก็เป็นห่วงฉันด้วย แต่ว่าเธอเป็นห่วงฉันทำให้คนอื่นลำบากด้วย ตอนนั้นฉันตกใจว่านายจะแปลงร่างก็เลย ตั้งใจทำเครื่องเล่นตกเพื่อดึงความสนใจของทุกคน อ้อ ถ้าคนพวกนั้นรู้ว่าฉันเป็นปีศาจแล้วเธอจะทำยังไง หรือว่าเธอจะอยู่กับฉันแบบนี้ตลอดดีล่ะ ไอ้บ้านี่เพิ่งจะหายดีเมื่อกี้ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ก็เข้ามาได้ ชางมีเรื่องอะไร พี่ชางมาทำอะไร เมื่อกี้ผู้ช่วยนายทำผลงานที่จะโชว์พรุ่งนี้พัง ดังนั้นพรุ่งนี้ก็จะไม่มีผลงานโชว์แล้ว ฟังก็ฟังสิ โชว์พังก็พังสิ โชว์พรุ่งนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องโชว์ งานแสดงผลงานสามารถยกเลิกได้ แต่อายเซียวเซียวต้องถูกลงโทษ เออ เซียวเซียว เธอออกไปก่อน ค่ะ ปิดประตู ชาง ถ้าฉันคิดไม่ผิดนายแค่อยากได้อายเซียวเซียวกลับคืนใช่ไหม งั้นนายอยากจะลงโทษเธอยังไง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอต้องเป็นผู้ช่วยของฉัน พี่อิงชานจะเอาฉันไปเป็นผู้ช่วย ก็จริง ตอนนี้เซียวเซียวเป็นผู้ช่วยของท่านประธาน ฉันคิดว่าเขาต้องดูแลเซียวเซียวอย่างดีแน่ นายจะให้หรือไม่ให้ ในเมื่อนายพูดขนาดนี้ฉันจะห้ามได้ยังไง บริษัทหยุนเฟิง เซียวเซียว ได้ยินมาว่าเธอจะได้มาเป็นผู้ช่วยของคุณยูนยินดีด้วยนะ ถึงคุณยูนจะเข้มแต่เขาเก่งมากเลยนะ เธอจะได้เรียนรู้กับเขาเยอะๆ คุณยูนนี่เอกสารที่คุณต้องการฉันเอากาแฟมาให้คุณด้วยค่ะ เอาออกไปฉันไม่ดื่มกาแฟ ได้ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ ขวา เธอทำแบบนี้กับเฟิงเหรอ อะไรคะ อุ๊บ พี่อิงชานพี่ทำอะไร ฉันแค่กำลังรื้อฟื้นเธอกับหนานจิงเฟินทำอะไรกันบ้าง หรือว่าพวกเธอทำมากกว่านี้ เพี้ย พอได้แล้วที่แท้นี่คือเหตุผลที่พี่เอาฉันมาเป็นผู้ช่วยใช่ไหม แล้วจะทำไม ฉันให้โอกาสเธอออกไปจากชีวิตฉันแล้ว แต่เธอกลับไม่ไปเอง ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้เธอ <laughs> ให้อภัย พี่อิงชานที่จริงพี่ยังคิดว่าฉันเป็นคนฆ่าน้องพี่ ดังนั้นพี่เลยจะใช้โอกาสนี้เพื่อแก้แค้นฉันใช่ไหม เสียใจจริงๆ ถึงฉันจะอธิบายยังไง พี่คงไม่มีวันเชื่อฉัน ตอนนี้ฉันสงสัยจริงๆว่า 9 ปีก่อนพี่อิงชานดีกับฉันมันคือเรื่องโกหก ท่านประธานมีเวลาไหมคะ ไปทานข้าวเย็นด้วยกันไหม ไปสิ ใช่สิ สร้อยเส้นนี้ใครให้เธอมา เส้นนี้เหรอคะ เส้นนี้คือ แป๊บหนึ่ง เดินออกไป ใครๆก็บอกกับฉันว่าเวลาจะลืมความเจ็บปวดได้ในทุกๆอย่าง ครั้งนี้ฉันก็เคยบอกลาพี่อิงชานได้แล้ว เด็กน้อยร้องไห้ทำไม หรือว่าถูกช้างไล่ออกมาละ เปล่าเปล่านะ ก็แค่ฝุ่นเข้าตาเฉยๆ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไปทานข้าวกับหวานกันเถอะ หวานแอบหลงรักหนานจิงเฟิง ถ้าฉันไปก็คงเป็นก้วงขวางคอแน่ๆ ไม่ไม่ไม่ พวกนายไปกันเลย ฉันไม่อยากรบกวน เซียวเซียว ฉันเป็นหัวหน้าเธอนะ เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ นี่ กัดฟัน เซียวเซียว จะว่าไปเราก็ไม่ได้กินข้าวกันมานานแล้ว เราไปกินข้าวด้วยกันเถอะ ก็ได้ เงียบ ฉันรู้จักบริษัทนี้ตั้งแต่ฉันเรียนอยู่ต่างประเทศแล้ว ฉันแปลกใจจริงๆว่าทำไมหยุนเฟิงพัฒนาไประดับต้นๆของโลก บริษัทมีวันนี้ก็เพราะอิงชาน ฉันก็แค่ให้ทุนอิงชานเป็นคนจัดการทุกอย่าง อ๋อ แบบนี้นี่เอง เซียวเซียวมากินข้าวกับฉันมันลำบากใจมากเลยเหรอ ทำไมไม่พูด เปล่าสักหน่อย ถ้าไม่มีอะไรก็ยิ้มสิ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะ ปล่อยนะ ครั้งหน้าถ้ามากับฉันอีกแล้วเป็นแบบนี้ฉันจะหยิกให้ซ้ำเลย ให้ช้ำ พึมพำ เอ๊ะ แต่ว่าโดนนายปีศาจแกล้งอารมณ์ฉันก็ดีขึ้นเยอะเลย กริ๊ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งเดี๋ยวนี้ค่ะ ท่านประธานคะ เดี๋ยวฉันจะเอาเอกสารไปส่งให้หลี่ซุย ไม่อนุญาต บอกช้างว่าตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานแล้ว ให้เขาเอาไปส่งเอง ถ้าฉันพูดแบบนั้นออกไป แล้วฉันจะเป็นยังไงล่ะ ไม่เป็นไร กินเถอะ ฉันไปก่อนนะ ไอเด็กบ้านี่ ตอนเป็นผู้ช่วยให้ฉันไม่เป็นแบบนี้เลย เป็นปกติค่ะ เซียวเซียวก็เป็นคนแบบนี้ ตั้งแต่อยู่บ้านเด็กกำพร้าแล้ว ฉันคิดว่าเซียวเซียวคงกลัวพี่อิงชานมาก เพราะว่าในใจเธอก็มีแต่พี่อิงชานคนเดียว